ครับ สวัสดีนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนนะครับวิธีการเพิ่มรูปแนะนำนะครับใน Facebook ของเรานะครับหรือในโปรไฟล์ของเรานะครับผมก็วิธีการเพิ่มไม่ยากเลยนะครับผมขั้นแรกนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราแบบนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็มาหาคำว่าแก้ไขรายละเอียดสาธารณะนะครับผม คลิกเข้าไปเลยตรงนี้นะครับ อ่าพอคลิกเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เลื่อนลงมาครับ จะเห็นคำว่าแนะนำเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับคือเราสามารถเพิ่มรูปแนะนำได้ นะครับ ประมาณเก้ารูปนะครับผม อ่า คราวนี้เราก็ลองมาใส่รูปแนะนำกันนะครับ ก็คือบวกเลย ใส่เครื่องหมายบวกเลย นะครับ แล้วก็ มากดเพิ่มเลยครับ เนี่ยครับ อ่า ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาเป็นรูปแนะนำใส่เข้าไปเลย นะครับ เนี่ยครับผม เอาสองรูปก่อนเนาะ อ่ะ ใส่ไปสองรูปนะครับ เป็นตัวอย่างไว้นะครับ แล้วกดบันทึก รอสักครู่นะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม คราวนี้เราลองไปดูหน้าโปรไฟล์กันนะครับ อ่า สังเกตว่าจะมีรูปแนะนำขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เลย นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถเพิ่มรูปแนะนำในโปรไฟล์ Facebook ของเราได้แบบง่ายๆแล้วครับ นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับผม นะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผม อยู่ข้างใต้คลิปวิดีโอนะครับผม จะได้ สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้นะครับ ว่าวิดีโอต่อไปนะครับ จะมาสอนอะไรนะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ